ดูดวงของชาวราศีกรกฎกันนะครับ สำหรับช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ไพ่ที่ขึ้นมามีทั้งหมด สาม ใบครับ ใบแรกคือไพ่พระยาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ใบนี้สะท้อนถึงความรู้สึกที่เหมือนถูกกดดัน หรืออยู่ในสถานการณ์ที่เลือกทางออกได้ยาก บางครั้งเหมือนตัดสินใจไปแล้ว แต่กลับกลายเป็นไม่ใช่ทางที่ดีที่สุด จึงต้องเตือนให้ชาวราศีกรกฎระวังการตัดสินใจผิดพลาด โดยเฉพาะเรื่องการเงินและความสัมพันธ์ ใบที่สอง คือไพ่พระแม่ธรณี ใบนี้บอกถึงพลังแห่งความขยัน อุตสาหะและความมุ่งมั่น ไม่ว่าตอนนี้จะเจออุปสรรคอะไร คุณยังมีแรงใจที่จะยืนหยัดต่อสู้ ทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และจะค่อยๆเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ความมั่นคงในชีวิตเริ่มก่อตัว และใบที่สามคือไพ่พระแม่โพสพ ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานที่มีเกณฑ์ได้รับคำชม หรือผลตอบแทนที่น่าพอใจ รวมไปถึงการเงินที่เริ่มคล่องตัวขึ้นมาก รวมถึงความรักที่สดใส มีคนเข้ามาให้เลือก หรือคนรักดูแลเอาใจใส่ เมื่อมองภาพรวมของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ แม้จะเริ่มต้นด้วยความสับสนและแรงกดดัน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายาม ทุกอย่างก็ค่อยเปลี่ยนเป็นพลังบวก การงานที่เคยเหนื่อยจะเริ่มเห็นความก้าวหน้า การเงินที่เคยตึงก็เริ่มผ่อนคลาย สุขภาพใจที่เครียดก็ค่อยๆดีขึ้น และในเรื่องความรักก็จะได้สัมผัสความอบอุ่นที่เติมเต็มหัวใจมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ เดินต่อไปด้วยความเชื่อมั่น แล้วคุณจะเห็นแสงสว่างในเส้นทางชีวิตของคุณเองครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
เพื่อจะได้ไม่พลาด การดูดวงฟรีแบบนี้เป็นประจำ ขอแค่ความอนุเคราะห์ กด subscribe ไลค์ แชร์ และคอมเมนต์มาทักกันว่าโดนใจไหม ตามไปดูดวงแบบจัดเต็มกันได้ที่ช่อง อสายลมพรหมญาณ ดูดวงฟรีด้วยศาสตร์ไพ่พรหมญาณ